เวลาไปนวดหรือว่าบิดสะบัดแรงๆนะฮะการยืดผิดท่าเนี่ยอาจจะทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นออกมาเพิ่มมากขึ้นคำถามจากทางบ้านนะครับ มีอาการปวดคอมาเกือบเดือน ลองไปนวดยืดคอ แต่หลังจากนั้นมีอาการปวดแขนและชามือ อยากทราบว่าอาการที่เป็นเกี่ยวข้องกับการนวดยืดคอหรือไม่ ก็จริงๆสำหรับคำถามนี้นะครับ อาการปวดชาแขนเนี่ยหรือว่าปวดสะบักร้าวลงแขนชามือเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณอันตรายอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าอาจจะมีอาการของการกดทับเส้นประสาทไขสันหลังบริเวณส่วนคอนะครับ แล้วก็จากประวัติที่ว่ามันมีอาการปวดคอมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาทางด้านหมอนรองกระดูกคอเสื่อม ซึ่งตรงเนี้ยก็คือมันอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะทำให้หมออ่าเวลาไปนวดหรือว่าบิดสะบัดแรงๆนะฮะการยืดผิดท่าเนี่ยอาจจะทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วไปเกิดการกดทับตัวเส้นประสาทไขสันหลังตรงบริเวณรากประสาทเส้นสีเหลืองนี้นะครับหรือในบางครั้งถ้าเกิดการนวดผิดท่านะครับบิดคอแรงๆเนี่ยก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บต่อหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมองทำให้เกิดภาวะสมองขาดเลือดฉับพลันอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ยังไงก็ตามก็คือถ้าในกรณีที่มีปัญหาปวดต้นคอเรื้อรังนะครับก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางก่อนนะครับเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดนะครับว่ามันมีอะไรอย่างอื่นนอกจากการเป็นกล้ามเนื้อไหมมีหมอนรองกระดูกคอที่มันเสื่อมหรือว่ามีการกดทับเส้นประสาทไขสันหลังอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งทางโรงพยาบาล เอส นะครับก็มีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการตรวจวินิจฉัยและการรักษาที่แม่นยำเพื่อจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับ
S Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ